สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินน้ำนิ่มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินน้ำนิ่มก็มาสาธิตระบบบริหารจัดการฟาร์มโคเนื้อของเราเช่นเดิมค่ะ มาสาธิตว่าจะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างเนาะในแต่ละเมนูแล้ว ทำไปเพื่ออะไรนะคะ แล้วเกษตรกรเนี่ยค่ะจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะแอดมินน้ำนิ่มก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการแก้ไขข้อมูลภายในฟาร์มของเราค่ะ ซึ่งการแก้ไขข้อมูลนะคะอาจจะเกิดได้ก็ต่อตอนเมื่อที่ทางเกษตรกรนะคะได้มีการบันทึกข้อมูลเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเนาะที่อยู่ของฟาร์มนะคะ ประเภทของฟาร์ม หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ที่ได้มีการกรอกข้อมูลผิดตอนสมัครสมาชิกเนาะเรามาดูกันว่าถ้าหากว่าอยากมีการแก้ไขเนี่ยค่ะต้องไปที่เมนูไหนแล้วทำยังไงบ้างนะคะ ในเบื้องต้นเลยค่ะเกษตรกรกดเข้าไปที่เซียนบีฟของเราเช่นเดิมนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ให้กดไปที่ปุ่มสามปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วกดไปที่ข้อมูลฟาร์มค่ะ ซึ่งเห็นไหมคะตรงข้อมูลฟาร์มเนาะกดเข้าไปค่ะ ซึ่งตัวข้อมูลฟาร์มตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาเลยว่าแก้ไขที่ตั้งฟาร์ม หรือแก้ไขประเภทฟาร์มนะคะ สมมุติว่าทางแอดมินเนาะอาจจะได้มีการไปอบรมหรืออะไรต่างๆ ตอนที่ทำการสมัครสมาชิกเนาะอาจจะมีเกิดความเร่งรีบหรือว่าอะไรต่างๆนะคะทำให้เราเนี่ยค่ะกรอกข้อมูลที่อยู่ฟาร์มผิดนะคะ ซึ่งสามารถแก้ไขได้ที่ตรงนี้ค่ะ กดไปที่แก้ไขที่ตั้งฟาร์มค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะให้เราเลือกจังหวัดเนาะสมมติว่าแอดมินอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งเป็นที่อยู่ฟาร์มที่ถูกต้องนะคะอำเภอน้ำพองเนาะแล้วก็ตำบลน้ำพองนะคะ หมู่บ้านก็ใส่เข้าไปเลยค่ะกรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เช็คความถูกต้องเสร็จแล้วนะคะ ก็กดแก้ไขข้อมูลค่ะ ซึ่งพอเราทำการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเลยค่ะว่าตอนนี้ฟาร์มของแอดมินนะคะ ก็อยู่ที่ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่าเนาะเราเนี่ยค่ะได้มีการบันทึกข้อมูลในเรื่องของประเภทฟาร์มผิด บางทีว่าฟาร์มของทางแอดมินเนี่ยค่ะหรือเกษตรกรเองเนี่ยค่ะเป็นฟาร์มต้นน้ำเนาะแต่ว่าในตอนที่เราเนี่ยค่ะทำการสมัครสมาชิกแล้วเกิดความเร่งรีบ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยค่ะบันทึกผิดเนาะเราอยากแก้ไขก็เข้าไปที่แก้ไขประเภทฟาร์มได้เลยค่ะพอกดเข้าไปที่แก้ไขประเภทฟาร์มนะคะ ก็จะให้เราเลือกค่ะ ซึ่งก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าฟาร์มต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเนาะหรือว่าเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ สามารถอ่านข้อมูลได้นะคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงตรงนี้นะคะ จะให้ความหมายว่าฟาร์มต้นน้ำคืออะไร ฟาร์มกลางน้ำคืออะไร แล้วก็ปลายน้ำคืออะไรนะคะ เมื่อมีการกรอกข้อมูลนะคะ เลือกประเภทฟาร์มที่ถูกต้องของเราเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันข้อมูลค่ะ เมื่อเรากดยืนยันข้อมูลเสร็จนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้าแรกเนาะ เสร็จแล้วเราจะเข้าไปเช็คข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เข้าไปที่ข้อมูลฟาร์มเหมือนเดิม เพื่อมาดูว่าตอนนี้เนาะฟาร์มของเราเนี่ยค่ะเป็นฟาร์ม ต้นน้ำถูกต้องแล้ว ซึ่งฟาร์มเราตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เห็นไหมล่ะคะว่าการแก้ไขข้อมูลฟาร์มนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญเนาะ เพราะว่าฟาร์มเราตั้งอยู่ที่ไหนเวลาเราโอนถ่ายข้อมูลให้กับผู้ซื้อ หรือเราอยากหาพิกัดฟาร์ม หรือว่าเราอยากแจ้งสัตวแพทย์มานะคะ ก็สามารถแก้ไขได้ที่ตรงนี้ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าในระบบบริหารจัดการฟาร์มโคเนื้อของเราเนี่ยค่ะ ยังมีอีกหลากหลายเมนูนะคะ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าฟาร์มตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินน้ำนิ่มเนาะแล้วก็ทีมงานเซียนวัวของเราเนี่ยค่ะ ก็ขอจบวิดีโอนะคะ สาธิตวิธีการใช้งานระบบบริหารจัดการฟาร์มโคเนื้อเซียนบีฟของเราเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อดูวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเราได้ที่นี่เลย